โอเคมาละมาละเฮ้ยยังไม่ ผมคิดว่าผมไม่ได้กลับบ้านเก่าแล้วแหละ จะรู้อะไรเปล่าพวก ขอมีไฟเช็ค เฮ้ยคิดผิดแล้ว คิดผิดแล้ว คิดผิดอย่างสูง แล้วผมก็เดินมานี่อย่างสูง โอ้ยอ๋ออ๋อ ใช่เราคิดผิด ฝั่งนู้นก็คิดผิดเหมือนกัน มันจะขังผม มันจะผนึกผม และใช่ ผมก็ผนึกตัวเองไม่ได้ สวยละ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  สวยละโอ้โหแล้วเรามาเกิด biome โซนที่มันติดไฟที่แผ่ ผมว่าอยู่ตรงที่ไฟที่แรงที่สุดใน Minecraft ก็คือไฟสีฟ้านี่แหละ เรียกว่ามันฆ่าไอ้หนอนนี้ได้ชิวๆเลยแล้วก็มาฆ่าผมได้ชิวๆเหมือนกัน คิดผิดโคตรๆเลยว่า ดิ่งพระสถาดีไหมดิ่งพระสถาก็ไม่รอดเหมือนกันนะนี่ก็ขุดไปอย่างคนชายฉลาดนะ สตีฟ ชิบชิบ ถึงแม้จะสูงไปนิดหน่อยแต่ว่า ในประกันเราจะรอดแน่ โอเคถ้าวันอันไหนขึ้นไม่ได้ก็ต่อไปกันนะ ว้าทำไมจะหมดแล้ว <gasps> ยำมะมิยา เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้เป็นสวรรค์ของแท้แล้วสินะ ตกนรกของแท้อะตกกับตกไปเลยอ่ะ เอ้ย โอ้ Enderman ก็ยังอยู่ได้ พวกนี้มันก็ยังเกิดอีกนะ เฮ้ย skeleton สู้เขา เองมัน no scope ไปแล้ว โป ไอพวกโป ไอพวกโปทั้งหลายยิงมันซะ เองมัน โห เยอะจนแบบ เยอะแบบเยอะจริงอะ Enderman วะ เฮ้ยอย่างนี้มันก็ไปวะ กินก่อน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 กินแล้วยัดเข้าปากยัดเข้าปาก ขอสำรวจทางนะ แก๊สอยู่ปะ Enderman ก็เยอะเขาควรแหละ ส่วนกัน skeleton ไม่เห็นข้างหลังกันเหรอ โอ้ย skeleton มันกากขนาดนั้นเลยยังไงอ่ะ มันเสียศักดิ์ศรี skeleton มาแล้ว เองมัน ตอนแรกผมก็เกลียดมันนะ แต่พอผมเห็นนี่แล้วผมก็เชียร์มันหน่อยแล้วกันนะ เพราะผมก็สู้มันไม่ได้อะเราไม่มีธนูอะเราก็ต้องใช้คนที่มีธนูอะ มามาพ่อเรามาแล้วมาแล้วเรามาสู้แล้วพ่อเรามาสู้แล้ว เราต้องรวมมิตรกันแล้วนะ ศัตรูหรือมิตรมิตรหรือศัตรูเราต้องรวมเลยนะ ในเมื่อศัตรูเราเป็นคนเดียวกันอะ ไอ้พวกแกเนี่ยผมโคตรเกลียดหน้ามันเลย ไอ้พวกหนอนสิทธิ์ช่วยไปชันชัยมันหน่อยดิ ชอแล้วมันทะลุไปเลย เยอะเยอะเยอะ อ๋อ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 เออ ผมเกลียดไบโอมนี้แล้วผมได้มาแล้ว เจอแน่ไอ้แกทั้งหลาย ไม่รู้จักลูกศูนย์แล้ว ลูกศูนย์เหลี่ยมมันจะยิงเลยอะ เออ น่าเศร้านอนดีกว่านะ ไปที่ไหนแล้วก็เรา what the hell อะไรวะน่ะ เอาช่างมันเลยนะเออ เฮ้ยเอานะผมว่าผม นอนดีกว่า หลับตา แล้วทำไมลูกศรมันอันใหญ่ขนาดนั้นวะน่ะลูกศรที่ยิงเข้าไปเนี่ย ลูกศรมันโคตรจะใหญ่เลยแฮะเพิ่งรู้ อะไรมันจะใหญ่ได้ขนาดนั้น แล้วผมว่าผมต้องขอจบคลิปไปก่อนนะก็เอาไว้คลิปหน้านะซึ่งเราก็ ไว้เจอกันนะถึงก็ มาได้ไงวะเอาละช่างมันแล้วกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามเอาไว้คลิปหน้าซึ่งผมก็ต้องขอไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามด้วยนะ ก็ปัดไปก็ยิงเนี่ย สวยแล้วผมไปทำมาของมาช่วยปัง ขอ เออสวยของแท้ว่ะ เอออย่างน้อยก็ไม่ได้สวยให้เขานะก็คนจะทำคลิปเกือบซ้อนแล้วเกือบซ้อนแล้วเออโอเคโอเคก็อย่าลืมกันไลค์กดแชร์ตามเอาไว้คลิปหน้าครับไปก่อนนะบ๊ายบาย